สำหรับหลายๆคนเป็นอันเข้าใจได้นะคะว่าการรีบลุกออกจากเตียงนอนแล้วเตรียมดำเนินกิจวัตรประจำวันเป็นเรื่องที่ยากมากๆอะค่ะเพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยอยากจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วต่อเวลาเอาผ้าห่มคลุมโปงจากนั้นก็ขอซุกตัวนอนอยู่บนที่นอนอีกนิดนึงแต่ทุกคนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบก็เลยไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดเราจะเริ่มต้นวันใหม่ทุกวันด้วยความสดใสร่าเริงอย่างมีความสุขเพื่อให้ทุกวันเป็นวันดีๆเพียงแค่สละเวลาห้านาทีเท่านั้นเองทำกิจวัตรเหล่านี้ทุกเช้ารับรองเลยค่ะว่าการลุกจากเตียงนั้นจะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่น่าตื่นเต้นและสดใสกว่าเดิมด้วย เริ่มต้นจากการยืดกล้ามเนื้อบนที่นอนถ้าโดยปกติแล้วคุณมักจะบิดขี้เกียจหลังจากที่ตื่นนอนเป็นประจำนี่จะเป็นกิจวัตรที่เป็นขั้นกว่าของการบิดขี้เกียจค่ะนั่นคือทำให้เป็นกิจจลักษณะกว่าเดิมคุณจะอยู่บนเตียงเหมือนเดิมหรือจะปูเสื่อโยคะก็ได้นะคะโดยใช้เวลาประมาณห้านาทีในการยืดเหยียดร่างกายคลายกล้ามเนื้อปลุกร่างกายให้ตื่นด้วยการยืดกล้ามเนื้อทีละหนึ่งมัดพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วระหว่างนั้นจะสวดมนต์สำหรับทำสมาธิไปด้วยก็ได้จะช่วยทำให้คุณมีสติมีสมาธิตั้งแต่เริ่มต้นวันใหม่เลยละค่ะ ตามมาด้วยพลังของการอาบน้ำต้องบอกไว้เลยว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่อาบน้ำตอนเช้าค่ะเพราะคิดว่าอาบตอนกลางคืนแล้วก็นอนเลยอยู่แต่บนที่นอนไม่ได้ออกไปไหนให้เนื้อตัวสกปรกบางคนก็รู้สึกว่าการอาบน้ำตอนเช้าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากๆเนื่องจากว่าตื่นสายเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้คุณลองหาโอกาสเพิ่มเวลาอาบน้ำในตอนเช้าอีกห้านาทีแล้วสนุกไปกับมันคือปล่อยให้น้ำไหลผ่านร่างกายแล้วดื่มด่ำไปกับกลิ่นหอมของสบู่อาบน้ำจะเปิดคอนเสิร์ตร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะคะจะได้ช่วยขจัดความง่วงงัวเงียแล้วก็เติมพลังให้กับร่างกายตลอดวันได้ดีทีเดียวค่ะ ต่อมาคือการฟังเพลงคุณประโยชน์ของการฟังเพลงมีอยู่มากมายหลายข้อที่เราก็รู้ๆกันดีนะคะนั่นคือการฟังเพลงสามารถคลายความเครียดได้เพราะฉะนั้นในทุกเช้าก็ลองใช้เวลาห้านาทีในการฟังเพลงโปรดเข้า playlist เพลงโปรดหรือจะเปิดวิทยุช่องโปรดเพื่อฟังเพลงนี่ก็จะช่วยเพิ่มพลังในการเริ่มต้นวันใหม่และที่สำคัญการสร้างสุนทรีและการสร้างอารมณ์จากดนตรีก็ถือเป็นการเยียวยาอย่างหนึ่งโดยสามารถทำให้คุณยิ้มตามไปได้กับเพลงและยังปลุกเร้าความทรงจำอันอบอุ่นของคุณได้อีกด้วยค่ะ จากนั้นให้ไปรับแสงแดดยามเช้าคือจริงๆแล้วทุกคนรู้ดีนะคะว่าแสงแดดยามเช้ามีประโยชน์ต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเช้าตรู่ช่วงที่แดดยังอ่อนๆไม่ร้อนแรงแบบผิวแทบไหม้จนถึงช่วงสายๆก่อนเก้าโมงเช้า ลองพาตัวเองไปรับวิตามินดีจากธรรมชาติดูบ้าง ไม่ว่าจะไปนั่งจิบกาแฟริมระเบียงที่แสงแดดส่องถึง ออกไปเดินเล่น หรือออกไปวิ่ง ใช้ธรรมชาติตอนเช้าเป็นพลังในการฟื้นฟู และกระตุ้นให้คุณมีพลังที่สดใส และเตรียมพร้อมสำหรับทั้งวันของคุณ จากนั้นก็ไปเพลิดเพลินกับอาหาร คนทำงานทั่วไปไม่ค่อยกินมื้อเช้าค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาจะกิน บางคนก็กินแบบเร่งรีบ ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากินอาหารรสชาติแบบไหนเข้าไป แต่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าในวันนั้นคุณมีเวลาได้นั่งกับโต๊ะอาหารดีๆ และเพลิดเพลินไปกับอาหารเช้าของคุณ อย่าลืมนะคะว่ามื้อเช้าถือเป็นมื้อแรก และเป็นมื้อเริ่มต้นในการให้พลังงานกับตัวคุณเอง เพื่อให้คุณมีแรงทำงานประจำวันให้เสร็จลุล่วง เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ให้ความสำคัญสักนิดนึง ระหว่างลิ้มรสก็ให้สังเกตว่าอาหารมีลักษณะกลิ่นและรสชาติอย่างไรบ้างค่ะ นอกเหนือจากนี้อยากจะให้เขียนเป้าหมายที่จะทำให้ได้ในแต่ละวัน โดยปกติแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่เคยจัดระเบียบอะไรๆก็วุ่นวายมากมายจนดูเหมือนกับไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย หลังจากนี้ต่อไปลองดูนะคะ ขอเพียงแค่คุณเจียดเวลาทุกๆเช้ามาสักห้านาที เขียนสิ่งที่ต้องการจะทำให้สำเร็จในวันนั้น ซึ่งในลิสต์นี้ก็อาจจะรวมถึงงานที่รับผิดชอบงานบ้าน เวลาส่วนตัวก็ได้ อยู่ที่คุณจะจัดการ เมื่อชีวิตคุณมีรายการเป้าหมายที่บันทึกไว้แล้ว คุณมักจะบรรลุผลของเป้าหมายเหล่านั้นได้มากขึ้น เพราะคุณจะตั้งใจกับมันค่ะ ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เมื่อพูดถึงงานบ้าน หลายคนชอบคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เพียงแค่เก็บขยะไปทิ้ง หรือการล้างจานที่กินเสร็จทันที มันก็เป็นงานบ้านเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ยึดถือเป็นกิจกรรมที่จะทำในทุกเช้า เริ่มต้นวันด้วยการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่เช้าไม่เพียงแต่ช่วยจัดระเบียบบ้านของคุณ แต่ว่ายังถือเป็นการกระตุ้นการใช้พลังงานของตัวคุณเองด้วยหลังจากที่เลิกงานเวลากลับถึงบ้านจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยจัดการอีก เหลืองานที่ต้องทำก่อนหมดวันน้อยลงด้วย นอกจากนี้อยากจะให้ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว โดยใช้เวลา ห้า นาทีของทุกเช้าค่ะ แสดงความขอบคุณหรือมอบความรู้สึกดีๆให้กับสิ่งต่างๆรอบตัว ซึ่งก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ คุณอาจจะขอบคุณเตียงที่ทำให้ได้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนขอบคุณตัวเองที่ตื่นเร็วกว่านาฬิกาปลุก เลยมีเวลาเพิ่มขึ้น ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอบคุณเพื่อนฝูงที่ส่งข้อความมาอวยพรวันเกิด ขอบคุณครอบครัวดีๆที่รักและสนับสนุนคุณเรื่อยมา แค่คุณมีความรู้สึกแบบนี้ในตอนเช้าก็จะเป็นสัญญาณการเริ่มต้นวันที่ดีแล้วล่ะค่ะ สื่อสารกับคนที่คุณรัก ชีวิตที่ยุ่งเหลือเกินของคนวัยทำงานอาจทำให้คุณละเลยและหลงลืมที่จะสื่อสารกับคนที่ตนเองรัก ต่อให้อยู่ใกล้ชิดกันแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีเวลาที่จะบอกรักกัน ทั้งๆที่ความรักนั้นดีจะตาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ ขอเวลา ห้า นาทีในตอนเช้า คนรอบข้างของคุณมีโทรศัพท์ใช้อยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ส่งข้อความหรืออีเมลสั้นๆไปทักทายคนที่คุณรัก แล้วก็บอกพวกเขาว่าคุณกำลังคิดถึงพวกเขา พลังของความรักที่คุณส่งหาผู้อื่นนั้น จะสะท้อนกลับมาหาคุณได้เป็นสิบเท่าเลยแหละค่ะ ออกกำลังกายเพิ่มเอนโดรฟิน แตกต่างจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบนที่นอนตรงที่กิจกรรมนี้ต้องใช้แรงมากกว่า แล้วก็เรียกเหงื่อได้ด้วย หลายๆคนมีกิจวัตรเป็นการออกกำลังกายในตอนเช้าก่อนที่จะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน เพราะการออกกำลังกายช่วยทำให้จิตใจปลอดโปร่งและนิ่งสงบ เหนือสิ่งอื่นใดคือการเพิ่มสารแห่งความสุข หรืออินโดรฟินในร่างกาย ที่จะช่วยทำให้คุณมีความสุขได้ตลอดทั้งวัน ดังนั้นการออกกำลังกายทุกวันจึงไม่เพียงแต่ให้ผลดีต่อร่างกายเท่านั้น เพราะว่ายังส่งผลดีต่อจิตใจด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ